ไม่ได้ถ่ายนานแล้ว ไอตัวนี้ กลับมาถ่ายอีกครั้งนะ เออ คือผมว่าจะปลดเกษียณมาแล้วนะครับนะไอตัวเนี้ย แต่มันกินอาหารอื่นไม่เป็นถ้าเอาไปปล่อยหน้าเดี๋ยวกลัวมันจะตายนะ มันกินเป็นแต่อาหารลูกไก่แล้วก็ อาหารหมูนมแค่นั้นแหละ ใช่ไหม แต่ว่าถ้าเรื่องบ้าตัวเมียมันก็ยังบ้าอยู่นะแต่มัน กลัวไปตาม <laughs> ไม่สู้ตัวอื่นไม่ได้อะ ดูเดือย แต่เดือยมันเป็นเดือยบาง อย่าหลุดนะเฮ้ยอย่าหลุดนะ ได้ยินเสียงกรนด้วยตอนกลางคืนนะ แบบกรนประมาณเสียงประมาณนี้แต่มันเป็นเสียงแหลมๆกว่านี้ แล้วก็ได้ยินเสียงขันทุกเช้าเลยเพราะว่าผมอยู่ในห้อง โอเค ไก่เด็ดนกต่อ นกเขา นึกถึงไก่ที่สวนเหมือนกันนะที่เป็นพ่อตัวนี้แต่โดนหมากัดเนี่ย ไม่ได้ที่สวนยังเหลืออยู่ตัวเดียวแล้วตอนนี้ เออถ้าสำหรับคลิปนี้ก็ผมมีเพียงเท่านี้แหละขี้เกียจถ่ายคลิปยาวๆเลยมันต้องเดินรอนาน เดินรอบบ้านดีกว่าไม่ใช่ถ่ายไก่แค่ตัวเดียวนะโอเคไปเดินดีกว่า ลูกไก่ก็เหลือสองตัวโดนหมาข้างบ้านจับกิน เดี๋ยวไปดูก่อนเหลือสองตัวจริงเลย ไม่ได้ออกมาหลายวันเลย พอพอคลิปที่คุณดูได้เห็นนั่นแหละ คือผมออกมาตอนเวลาวันเสาร์เลยเนี่ย ทนตั้งนานกว่าจะหาย โตขึ้นบ้างเลย ไปดูพ่อเขาดีกว่า ขอให้เป็นตัวเมียทั้งคู่ดีกว่านะ แล้วก็ค่อยหาตัวผู้ตัวใหม่มาเดี๋ยวมันจะเลื่อยชิดขึ้นไปพ่อผสมลูกบ้างพ่อ ลูกผสมแม่บ้างอะไรประมาณเนี้ย เดี๋ยวดูก่อนไปไหนนี่พ่อใหญ่ ดุไหมไม่รู้ แล้วแต่อารมณ์บางวันก็นี่ ลูกสาวสองตัวเลย ดูตรงน่าจะดีอยู่บ้างเลยแล้วยังยังงงอยู่ไม่ได้หอนแจ้ไม่ได้ไงวะ ก็อยากสีกำมะหยี่อะ ดูเดือยก็ไม่มีข้อดีอย่างมันไก่ที่ไม่มีเดือยคือเหยียบเวลาผสมพันธุ์ตัวเมียเวลาเหยียบเดือยจะไม่แทง ด้านหลังตัวเมีย ไม่เชื่องแล้ว ปล่อยนานเกิน เป็นโต้งไปเลย เป็นโต้งอยู่ในคอกเลย <laughs> ใหญ่ ไข่บ้างหรือยังนี่ไม่รู้นะ แต่รู้ๆคือ น่าจะมีบ้างแล้ว เอ้า ขาว ไม่เจอหลายวันเลย เอา หนี แล้วก็ห่าน เออ ไม่ ไม่เคยรักฟองที แล้วก็ไม่มีตัวผู้ให้ด้วย แล้วก็ไก่งวง ไม่ได้หาตัวผู้ใหม่ด้วย เออ เคลียร์คอกเยอะแล้วเนี่ย สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้แหละ บ๊ายบายครับ ไม่มีอะไรมาก สี่นาทีพอ